โอ้ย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  โอ้ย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 
อากาศเย็นเย็น เสียงคลื่นก็ดีดี
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
อะไรเนี่ย
ลมแดดมาแล้วสิโอ้ยแดดตามมาอีก
ใช่ ทุกวันนี้นะอากาศร้อนร้อน
จริง ร้อนมากเลยตับจะแตกแล้วเนี่ย
มันจะไม่ร้อนได้ยังไงอะดูดิอุณหภูมิอะตั้ง 35 องศาเลยนะ
โอ้ย อะไรเนี่ย
ร้อนตับจะแตกแล้วเนี่ย
แล้วเราจะอยู่อย่างนั้นยังไงเนี่ยฮะพี่ๆร้อนขนาดนี้เนี่ย
งั้นต้อง
8 วิธีคลายร้อน
ไปดูกัน อากาศเย็นเย็น เสียงคลื่นก็ดีดี โอ๊ย ทำไมอากาศมันร้อนขนาดนี้เนี่ย โอ๊ยลงมาลงมาลง เฮ้ย นี่เบอร์ 1แล้วเนี่ย ไม่มีความเย็นเลย ต้องเบอร์ 2โอ๊ย นี่เบอร์ 2จริงเหรอเนี่ย โอ้ ร้อน
ว้าทำไรอ่ะ
เอ้า พ่อตาากพัดลมไงไม่เคยเห็นคนตากพัดลมไงร้อนตายแล้วเนี่ย
ร้อนเหรอ อยากเย็นปะล่ะ นี่ไง
อะไรเหรอพี่วาว
อุ๊ยไปดูแล้วไปดูแล้ว
พี่วาว เขาว่ามันเย็นไป
เป็นยังไงล่ะ
อันนี้ก็เย็นเกิน
โอ้
ก่อนนอนทาแป้งดีกว่า ยิ่งเหนียวตัวอยู่เลยอ่ะ งั้นทาแป้งเย็นดีกว่า โอ้ยหนาว โอ้ยเย็นสบายดีจัง เสร็จแล้วไปนอนดีกว่า ทำไมแสบผิวอย่างนี้เนี่ยหนาวก็หนาวด้วยโอ้ย
ทำไมมันร้อนขนาดนี้เนี่ย
นี่ก็ร้อนมาจะอาทิตย์นึงแล้วนะเนี่ย
โอ๊ย
พัดกับพัง มันจะมีวิธีอะไรทำให้อากาศมันหายร้อนได้บ้างเนี่ยฮะ
ใช่
ร้อนร้อน เฮ้ย ทุกคน คนสมัยก่อนอ่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดเราแห่นางแมวอ่ะฝนจะตก
งั้นถ้าฝนตกอากาศก็จะเย็นขึ้นนะ แต่ว่าเราไม่มีแมวนะ
ก็จริง
งั้น โอ้ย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 
โอ้ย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 
ทำอะไรกันอะ
ฝนตกไง ใช่ แห่หมาเนี่ยฝนตกเลยแห่นางแมว
ฝนตกบ้าอะไร พี่รดน้ำต้นไม้
อ้าว
อ่ะ โอ้ย โอ้ยนึกว่าได้สิ
เปียกหมดเลยอ่ะแต่อย่างน้อยก็เย็น
ป้าคนนั้นกลับ เชิญ
โอ้ย เออโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ทำไมอากาศมันร้อนแบบนี้เนี่ยฮะ โอ๊ย เฮ้ยแต่ไม่ได้ไม่ได้เราจะคิดว่ามันร้อนไม่ได้เขาอ่ะบอกไว้ว่าถ้าใจเราคิดว่ามันเย็นมันก็จะเย็น เฮ้ย เย็นจังเลยเฮ้ย โอ๊ย เย็นที่ไหนแล้วเนี่ยร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย ใครก็บอกว่าเย็นเนี่ยฮะ เฮ้ย หรือว่าเราจะต้องนั่งสมาธิ ถ้าเรานั่งสมาธิจิตใจเราก็จะร่มเย็น แล้วเราก็จะเย็นไปด้วย ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ ช่วยได้จริงๆเลย
มาเล่นบาร์บี้ในห้องนี้ดีกว่า โอ้ยเหลือร้อนจังเลย งั้นเปิดแอร์ดีกว่าจะได้หายร้อน อุ้ย โอ้ยร้อนจัง แล้วก็เปิดแอร์แล้วนะทำไมมันยังร้อนเนี่ย ลดแอร์เพิ่มดีกว่า เอา เฮ้ยทำไมยังร้อนอีกเนี่ย ปัดสุดเลยก็แล้วกัน สุดแล้ว ถึงจะหายร้อน ทำไมมันหนาวแบบนี้เนี่ย นี่ก็หนาวเกินไปหน่
วีว่าทำอะไรอยู่เล่นบาร์บี้เหรอ เอ้าเป็นไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยวีว่าทำไมตัวแข็งแบบเนี้ย ทำไมเปิดแอร์หนาวขนาดนี้เนี่ยบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ เฮ้ย วีว่าทำไมปรับแอร์หนาวขนาดนี้เนี่ยนี่มันติด-5 องศาเลยนะบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอ้ย เราจะทำยังไงดีเนี่ยวีว่าแข็งมากเลยเนี่ย โอ้ยไปเรียกแม่ดีกว่าแม่
โอ๊ย โอ๊ย ทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ย แอร์ในห้องก็ไม่เย็นเลย โอ๊ย โอ๊ย ไปหาน้ำอะไรเย็นๆกินดีกว่า เฮ้ย ไหนดูสิมีอะไร เย็นสดชื่น อย่างเงี้ยต้องรีบไปบอกพี่วาวกับวีว่า เฮ้ยทุกคนทุกคนตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว นี่เขาอะรู้วิธีที่จะทำให้พวกเราอะเย็นสดชื่นไม่ต้องมาทนร้อนแล้ว
จริงปะ
จริงตามมาเร็ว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  นี่ไงทุกคน
ไหน
1 2 3
โอ้
เย็นสดชื่น
เย็นมาก
นี่ไงทุกคนสุดยอดความเย็นสดชื่นทันใจเป็นไงเย็นกว่าแอร์ห้องเราอีกต่อไปเนี้ยนะเราอ่ะก็ไม่ต้องทนร้อนอีกแล้ว
พี่วาคะงั้นทำไมเราไม่นอนที่นี่เลยอะคะ
โอ้
จริงด้วย
นอนเลยงั้นนอนเลยไปไหนแล้ว
มา เฮ้ยเย็น
โตไวๆนะเจ้าต้นไม้ รดน้ำด้วย ปลูกต้นไม้ช่วยลดโลกร้อนโลกไม่ร้อนเราก็จะไม่ร้อน จีเนียสจริงๆเลยเรา รีบโตนะต้นหญ้าน้อยๆของพี่ รีบโตเร็วๆจะได้ช่วยลดโลกร้อน จีเนียสจริงๆเลยเหรอ <sighs> อากาศเริ่มจะเย็นขึ้นมานิดนึงละ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าปลูกต้นไม้แค่นี้แล้วฝนตกเลยอะโอ้ยนี่จริงๆเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย เริ่มไม่ใช่แล้ว เฮ้ย นี่มันสปริงเกิลนี่หว่าอะไรวะเนี่ย
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกันขอบคุณความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันขอให้รักเราเป็นนิรันดร์ รักกันนานๆนะเธอ